โน้ตเพลงของครูเบลเนี่ย ที่ส่งมานะครับมันอ่านยังไงนะครับทีนี้มาดูนะครับโน้ตเพลงชาติไทยนะครับโน้ตเพลงชาติไทยของครูเบลนะครับก็มีทั้งหมด11บรรทัดนะครับ ก็จะมีถึง11บรรทัด แล้วก็ใน1บรรทัดนี้นะครับใน1บรรทัดนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด8ห้องนะครับก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดย่อยนะครับก็จะมีบรรทัดย่อยข้างในอีกนะครับใน1บรรทัดนะครับ บรรทัดย่อยข้างในนะครับก็คือข้างบนสุดนะครับเป็นของเมโลเดียนนะครับ แล้วก็บรรทัดที่2เป็นของ snare นะครับแทนด้วยสี่เหลี่ยมนะครับบรรทัดที่3นะครับเป็นของ bass drum นะครับแทนด้วยวงกลมนะครับ แล้วเราจะอ่านโน้ตยังไงนะครับมาดูนะครับของ เมโลเดียนหรือว่า เบลล่าก่อนนะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันข้างหน้านะครับไม่มีโน้ตเราก็ไม่ต้องอ่านนะครับเราก็นับจังหวะในใจนะครับก็จะเป็น1 2 3โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี เรโดลาซอนลาทีโดมีโดเรโดโด แบบนี้นะครับก็คือเป็นของเมโลเดียนแล้วก็เบลล่านะครับ ต่อไปนะครับอันที่2นะครับก็คือเป็นของ snare นั่นเองนะครับก็นับจังหวะในใจเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวครูเบลจะเคาะโต๊ะไปด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับเป็นของ snare นะครับเคาะ ตรงสี่เหลี่ยมนะครับก็มาดูตัวอย่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เป็น1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 รัว1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 รัว ตอนนี้มือไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่าใช้เมาส์อยู่เนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับของ bass drum หรือว่า กลองใหญ่นั่นเองนะครับก็คือกลองใหญ่ก็จะใช้รวมกับฉาบด้วยนะครับมาดูตัวอย่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ1 2 3 4ตึม ตึมตึมตึม ตึม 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 ตึมตึมตึม แบบนี้นะครับก็ใช้คำอะไรแทนก็ได้นะครับเป็นตุ่มต่ำตุ่มต่ำอะไรก็ได้นะครับ โอเคสำหรับโน้ตเพลงชาตินะครับคร่าวๆก็อ่านเป็นแบบนี้นะครับใช้สำหรับประถมนะครับเพราะว่าเราต้องการ ความรวดเร็วนะครับบางทีมันจะออกงานแล้วนะครับเราก็มาทบทวนแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับคือเราปริ้นอันเดียวแล้วก็แจกให้เด็กๆเนี่ยแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม